สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้คนถักจะมาแนะนำ วิธีการถักดอกของเสื้อต่อดอกแบบที่สามนะคะ ที่คนถักลงเอาไว้ในเพจ ค่ะ ก็จะใช้อุปกรณ์เป็นไหม Summer Super Soft นะคะ เส้น เส้นเบอร์ยี่สิบค่ะ แล้วก็เข็มโครเชต์ก็จะใช้หัวขนาด หนึ่งจุดแปด ค่ะ เนี่ยนะคะ เสร็จแล้วเตรียมอุปกรณ์แล้วก็เริ่มกันเลย คนถักจะแนะนำการถักเป็นดอกนะคะ อ่าจริงๆเสื้อของคนถักเป็นสีดำนะคะ แต่ว่าใช้ใช้ไหมในการสาธิตเป็นสีขาวค่ะ เผื่อจะได้แบบมองเห็นชัดหน่อย ค่ะ ก็เริ่มจากคล้องไหมเป็นวงกลม เอ่อ ถักโซ่ขึ้นมา หกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เสร็จแล้วก็กลับมาถัก X ในโซ่แรกนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็ถัก X ลงไปในวงกลมทั้งหมด สิบสอง ครั้งนะคะ สี่ ขอโทษค่ะ หลุด ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เสร็จแล้วก็ X ไว้ในโซ่แรกแบบนี้นะคะ ค่ะ ลายต่อมานะคะ ขึ้นโซ่มาสามค่ะ แล้วก็ขึ้นหลักลงไปในช่องเดิม ค่ะ ช่องต่อมาเราก็จะขึ้นหลักสองหลักนะคะ ค่ะ ช่องต่อมาก็สองหลัก คือในช่วงลายนี้เราจะได้หลักทั้งหมด ยี่สิบสี่ หลักนะคะ ขึ้น อ่า ขึ้นช่องละสองหลัก ให้ได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ หลักนะคะ ทุกช่องเราก็จะขึ้นหลักมาสองหลัก ก็อยู่ที่หลักที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง อ่า ยี่สิบสาม กับ ยี่สิบสี่ ขึ้นในหลักเดียวกัน ค่ะ ก็จะครบ ยี่สิบสี่ หลักแล้ว เสร็จแล้วเราถัก X ไว้ในโซ่ที่สองของงานนะคะ ที่เราขึ้นไว้แบบนี้ เนี่ยค่ะ จบช่วงลายนี้ ค่ะ แล้วก็ต่อลายต่อไปนะคะ เราก็จะขึ้นโซ่มาสี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ พันหัวเข็มสองครั้งนะคะ แล้วก็ขึ้นหลัก ปลดครั้งที่หนึ่ง ปลดครั้งที่สอง แล้วก็พันหัวเข็มสองครั้งอีกที ขึ้นหลักที่สามนะคะ ปลดหนึ่ง ปลดสอง แล้วก็ขึ้นหลักที่สี่ เสร็จแล้วก็ปลดสองครั้งค่ะ ค่ะ ก็จะสังเกตเรามีเหลือทั้งหมดสี่ห่วงนะคะ แล้วเราก็รวบทีเดียวทั้งหมดสี่ห่วง เสร็จเรียบร้อยก็ต่อด้วยโซ่สี่ แล้วถัก X ในโซ่ต่อมา ช่องโซ่ต่อมา เนี่ยค่ะ กลีบที่หนึ่งนะคะ ก็จะทำแบบนี้ทั้งหมด อ่า หกกลีบค่ะ ค่ะ ขึ้นกลีบที่สองนะคะ พันหัวเข็มครั้งที่หนึ่ง อ่า พันหัวเข็มสองครั้งนะคะ แล้วก็ขึ้นหลัก ปลดสองครั้งค่ะ หลักที่สาม แล้วก็ปลดสองครั้ง หลักที่สี่ก็ปลดสองครั้ง ค่ะ ก็เก็บไว้สี่ห่วง แล้วเราก็รวบทีเดียวทั้งหมดสี่ห่วง ต่อด้วยโซ่สี่นะคะ ถัก X ไว้ในโซ่ต่อมา ค่ะ เราก็จะได้สองกลีบแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ กลีบที่หนึ่งกับกลีบที่สอง ค่ะ ไปต่อกลีบที่สามค่ะ ขึ้นโซ่มาสี่ พันหัวเข็มสองครั้งนะคะ ขึ้นหลัก ปลดสองครั้งค่ะ แล้วก็หลักที่สาม ปลดสองครั้ง หลักที่สี่ ปลดสองครั้ง เราก็จะได้สี่ห่วง เสร็จแล้วก็รวบสี่ห่วงเข้าด้วยกัน ต่อด้วยโซ่สี่ค่ะ ถัก X ไว้ในช่องโซ่ต่อมา ในช่องต่อมานะคะ เนี่ยค่ะ ได้มาสามกลีบ ค่ะ ก็ไปต่อกลีบที่สี่ค่ะ ขึ้นโซ่มาสี่นะคะ พันหัวเข็มสองครั้ง แล้วก็ขึ้นหลักที่หนึ่ง อ๋อ เป็นคนถักจะนับเป็นหลักที่สองนะคะ ก็คือโซ่สี่เราจะนับเป็นหลักแรกค่ะ ค่ะ แล้วก็ต่อมาหลักที่สาม อ่า ขึ้นหลักแล้วก็ปลดสองครั้งแบบนี้นะคะ หลักที่สี่ก็ขึ้นหลักปลดสองครั้ง เก็บไว้สี่ห่วงแบบนี้ แล้วเราก็รวบทีเดียว แล้วก็ต่อด้วยโซ่สี่นะคะ ถัก X ไว้ในช่องโซ่ต่อมา เนี่ยค่ะ อ่า ได้มาสี่กลีบแล้วค่ะ ขึ้นกลีบที่ห้าค่ะ โซ่สี่ พันหัวเข็มสองครั้งนะคะ เราขึ้นหลักที่สองเลย ปลดสองครั้ง พันหัวเข็มสองครั้ง ขึ้นหลักที่สาม ปลดสองครั้งเหมือนกันค่ะ พันหัวเข็มสองครั้ง แล้วก็ขึ้นหลักที่สี่ ปลดสองครั้ง แล้วรวบทั้งหมด ต่อด้วยโซ่สี่นะคะ ถัก X ไว้ในช่องโซ่ต่อมา ค่ะ ขึ้นกลีบที่ห้าค่ะ โซ่สี่ แล้วพันหัวเข็มสองครั้งนะคะ ขึ้นหลักที่สอง พันหัวเข็มสองครั้ง ขึ้นหลักที่สาม พันหัวเข็มสองครั้ง ขึ้นหลักที่สี่ แล้วรวบทั้งหมดค่ะ แล้วก็ต่อด้วยโซ่สี่ ถัก X ไว้ในจุดเริ่มต้นงานค่ะ เสร็จแล้วก็ตัดไหมแล้วเก็บไหมเข้าไปในกลีบได้เลยนะคะ ใน ในช่องของดอกนะคะ คือดอกของเขาจะมีทั้งหมดหกกลีบนะคะ เนี่ยค่ะ จะได้ดอกแบบนี้ แต่ว่าเวลาต่อดอกคนถักก็จะต่อตรงจุดบนสุดของงานเนี่ยนะคะ ตรงนี้ ค่ะ ทุกกลีบเขาจะมีจุดต่ออยู่ตรงนี้ค่ะ เวลาถักต่อดอกอะนะคะ ตรงนี้นะคะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอแนะนำวิธีการถักดอกไว้เท่านี้นะคะ แล้วก็ แล้วแต่ท่านจะเอาไปพลิกแพลงเป็นต่อดอกเป็นเสื้อ หรือว่าจะต่อดอกเป็นอย่างอื่นก็ ก็ได้นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะคะ